เผ่าซาไกจะได้วัคซีนแล้วนะ เผ่าคนเมืองได้กันยัง กลุ่มโอรังอัสรี หรือกลุ่มลาซะ หรือที่เรียกกันว่าชนเผ่าซาไก ออกจากป่าดงดิบฮาลาบาลา ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อร่วมเปิดเมืองเบตง เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ทางอบต.ไอยูเวง ได้ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้คนในพื้นที่มาฉีดวัคซีนตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยในวันนี้ใครที่มาฉีดวัคซีนจะได้มุ้งคนละหนึ่งหลังทันที พร้อมลุ้นรางวัลอีกมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย เช่น พัดลม เตาแก๊ส เป็นต้น ซึ่งภาพรวมในการฉีดวัคซีนในพื้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา รวมภาพในการฉีดวัคซีนกว่า 76% แล้ว ทั้งนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้เร็วที่สุด และหลังจากนั้นจะเร่งเปิดเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่หลังสถานการณ์โควิด -19 อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน มาเป็นระยะเวลานานร่วมกว่า 2 ปีทำให้อบต.ไอยูเวง ได้มีการประชาสัมพันธ์ มาตรการเชิงรุกในทุกหมู่บ้าน ให้มีการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายที่วางไว้ รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ให้มาทำการฉีดวัคซีน ขณะที่กลุ่มโอรังอัสลี หรือกลุ่มลาซะที่อาศัยอยู่ในป่าดงดิบฮาลาบาลา หมู่ 9 บ้านนากอ ตำบลไอยูเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ที่มีสมาชิกร่วมกันทั้งหมดกว่า 50 คน กลัวคนเมืองจะนำเชื้อโควิด -19 มาแพร่กระจายสู่กลุ่มโอรังอัสลี หรือกลุ่มลาซะ จึงได้หอบลูกหลานมาทำการฉีดวัคซีน เพราะที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมักจะเดินทางเข้าไปชมทัพที่อาศัยอยู่ในป่า พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ในการเข้ามาเยี่ยมกลุ่มโอรังอัสรี หรือกลุ่มลาซะ นายเอกยังอภัยณสงขลา นายอำเภอเบตงกล่าวว่า กลุ่มโอรังอัสรี หรือกลุ่มลาซะ อาศัยอยู่ที่หมู่ 9 อำเภอนากอ ตำบลไอยูเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นชุมชนที่มีสมาชิกจำนวน 50 คน 6 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างถางป่า ถางสวน ตัดหญ้า กรีดยาง ซึ่งบางคนสามารถพูดภาษามาลายูได้อย่างคล่องแคล่ว และสามารถพูดภาษาไทยกลางได้ ในระดับที่สื่อสารได้ สำหรับแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มชาติพันธุ์มานิ หรือโอรังอัสรี โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการขับเคลื่อนและบริหารจัดการในรูปแบบของนิคมสร้างตนเอง สนับสนุนด้วยการจัดสรรที่ดินชั่วคราว ให้สามารถมีพื้นที่ทำกิน เลี้ยงดูตนเอง และประชากรในกลุ่มได้สนับสนุนให้เข้าถึงบริการของรัฐด้านต่างๆ รวมถึงการบริการด้านสาธารณสุขเป็นต้น ซึ่งในวันนี้กลุ่มชาติพันธุ์มานิจำนวน 10 คนได้ทยอยออกมารับการฉีดวัคซีนก่อน ส่วนคนที่เหลือจะตามมาฉีดจนครบทั้งเผ่า
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ